มาร์กหน้าตัวไหนก็ผิวไม่ฉ่ำไม่เงา ไม่อมน้ำแบบนี้ อารยามีตัวช่วย
ตัวนี้เลย โนวาที เทวดาส่งมาให้
เทวดาส่งมาให้
น้องเป็นเนื้อครีม ตัวนี้มีคอลลาเจนถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน
วิธีใช้ง่ายๆเลย เพียงแค่บีบเนื้อครีมแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ ปกติในกล่องจะมีตัวเกลี่ยมาให้นะคะ แต่อารยาไม่ชอบอารยาชอบใช้มือนะคะ ตัวนี้ทำเป็นประจำทุกวันก่อนนอนนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะทุกคน น้องก็จะซึมเข้าผิวไวมากๆ เย้ เสร็จแล้วครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้อารยาชอบมากๆเลย คือการลอกแผ่นมาร์คที่อยู่บนใบหน้าของเรานะ น้องจะเป็นแผ่นบางๆทุกคน มันลอกออกมาได้เป็นแผ่นเลย คือมันว้าวตรงนี้ทุกคน ดูผิวที่เราลอกออกมานะคะ คือทำให้ผิวแบบมีน้ำฉ่ำมากๆ ทุกคนดู นี่ ลอกออกมาเป็นแผ่นเลยทุกคน ดูค่ะ และที่สำคัญลอกออกมาแล้วไม่ต้องล้างออกนะคะ สามารถนอนได้เลย แล้วมันว้าวตรงแบบว่าเราสามารถมาร์กเวลาไหนก็ได้นะคะ แต่อารยาชอบมาร์กเวลากลางคืนนะคะ ก่อนนอน หรือบางคนชอบมาร์กก่อนที่จะแต่งหน้าก็จะทำให้หน้าชุ่มชื้น มีน้ำ มีคอลลาเจน ฉ่ำมากๆเลยนะคะ สำหรับสาวๆคนไหนที่กำลังมองหามาร์กตัวดีตัวปังตัวเด่นที่ช่วยให้ผิวอิ่มฟู อารยาแนะนำตัวนี้เลย อารยาแปะตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด save คลิปเป็นกำลังใจให้อารยาด้วยนะคะ